สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้ว วันนี้ จะทำน้ำพริกมะเขือเทศนะคะ ง่ายๆ ทานกับผักลวก แล้วก็ ของที่มีอยู่นะคะ ตอนนี้เจ้านางน้อยก็โขลก กระเทียมกับพริกนะคะ กระเทียมกับพริกถ้าอยากให้โขลกง่ายนะคะ ก็นำไปต้มก็ได้นะคะ หรือจะใส่หอมแดงลงไปด้วยก็ได้นะคะ แต่วันนี้ เจ้านางน้อยรีบ ใช้วิธีการต้ม พริกนะคะ จากนั้นก็ โขลกได้ที่แล้วก็ มะเขือเทศนะคะ ใส่ลงไปหน่อย บดลงไปเลย เดี๋ยวเราก็จะได้น้ำพริกง่ายๆนะคะ สำหรับท่านที่ชอบน้ำปลาร้าก็สามารถที่จะใส่น้ำปลาร้าลงไปด้วยได้นะคะ วันนี้ขอทำแบบง่ายๆนะคะ ไม่ใส่ปลาร้า ใส่น้ำปลานะคะ ผงปรุงรสนิดหน่อย เรียบร้อยแล้ว แซ่บมาก แซ่บมากๆ น้ำพริกมะเขือเทศนะ อันนี้ใส่น้ำปลา ถ้าหากว่าต้องการให้มีรสชาติจะใส่ ปลาร้าปรุงรสลงไปก็ได้นะคะ อันนี้แบบทำง่ายๆ เพื่อความจิ๊ดจ๊าดใส่มะนาวลงไปหน่อย เรียบร้อยแล้ว น้ำพริก มะเขือเทศนะคะ ง่ายๆ ไวๆ นะคะ มะเขือเทศถ้าหากต้องการให้หอมก็นำไปย่างไฟได้ แต่อันนี้เจ้านางน้อยใช้วิธีต้มนะคะต้มกับลวกพร้อมกับผัก ที่เราลวกไว้แล้วนะคะ ผักที่เราลวกเราก็ นี่เดี๋ยวเราก็จะได้น้ำพริกเอามาทานกับผัก นะคะ แล้วก็สำหรับเครื่องเคียงจะเป็นปลาทอด เนื้อทอดหมูทอดได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูการจัดจานกันนะคะ เรียบร้อยแล้ว น้ำพริกมะเขือเทศง่ายๆ สูตรเจ้านางน้อย แล้วพบกันใหม่ค่ะเจ้านางน้อยเสน่ห์ไปจวักนะคะสวัสดีค่ะ